ตอนที่0เส้นทางที่แตกต่าง ความจริงในวันนั้น บทขยี้ความฝันของเราจนหมด
ขอโทษนะ คนที่ไร้อัตลักษณ์น่ะ การเป็นฮีโร่มันอันตรายเกินไป ตัดใจซะเถอะนะ
ถ้าวอนจะทำงานเป็นโปรฮีโร่ขนาดนั้นล่ะก็นะ วิธีที่เปอร์เซ็นต์สำเร็จสูงก็มีอยู่นะ คือเชื่อมั่นว่าชาติหน้าจะได้มีอัตลักษณ์กับเขา แล้วก็ทิ้งตัวดิ่งจากดาดฟ้าไง
เศร้ามากเลยสินะ ทรมานใช่หรือเปล่าล่ะ โลกนี้มันทำร้ายเธอจนทนต่อไปแทบไม่ไหวแล้วสินะ ไม่คิดหน่อยหรอว่ามันน่ารังเกียจมากขนาดไหนนะ บนสังคมที่ผิดเพี้ยนแบบนั้น การที่ไร้อัตลักษณ์ถือเป็นความผิดบาปอย่างนั้นเหรอ ถ้าไม่มีมันแล้วก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะใฝ่ฝันเลยอย่างนั้นเหรอ ถ้าชีวิตของเธอคิดจะทิ้งมันไปแบบนั้นล่ะก็ มากับฉันดีกว่า เธอสามารถเป็นทุกสิ่งที่ใฝ่ฝันได้ เพราะว่า ฉันอยู่ตรงนี้ยังไงล่ะ
ตายซะ
ถึงจะเป็นว่าที่อันดับหนึ่ง แต่ท่าทีแบบนี้มันไม่ต่างจากพวกเราเลยไม่ใช่เหรอ
บอกหัวไอ้ตัวหน้าจิตตก แกเป็นตัวหัวหน้าสินะ ถ้าเชื่อแกลงตรงนี้ทุกอย่างก็จบ
โทมุระคุง ดูเหมือนว่าจะใช้เวลานานเกินไปหรือเปล่า นี่ใกล้ได้เวลาที่พวกโปรฮีโร่จะเคลื่อนไหวแล้วนะ
ถึงเวลาแล้วงั้นเหรอเนี่ย แต่แผนของนายนี่มันสุดยอดไปเลย แค่ไม่กี่นาทีก็แทบจะเปลี่ยนเมืองนี้ให้กลายเป็นทะเลเพลิงได้ในพริบตา
แกไปทำบ้าอะไรตรงนั้นฮะเดกุ
ว่าไงกัจจัง ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ
คนรู้จักเหรอ
ก็แค่ คนที่เคยเป็นเพื่อนน่ะ ว่าแต่โทมุระคุง ผมว่า นายถอยก่อนดีกว่า อีก5 นาที พวกโปรฮีโร่ก็น่าจะมาถึงกันแล้ว
งั้นเหรอ ถ้านายบอกแบบนั้นก็ช่วยไม่ได้ คุโรกิริ เปิดเกต
คิดว่าจะยอมเหรอฟ้า แก
ไอ้นี่ใส่ชอบพุ่งใส่เอาไว้ก่อนนี่เดาออกง่ายเหมือนเดิมเลยนะ
แก ทำไม
ทำไมถึงทำแบบนี้เหรอ เฮ้อ ก็เอาแต่ถามแบบนี้กันทุกคนเลย ว่าแต่ว่านะคัดจัง ที่โรงเรียนเป็นยังไงบ้างล่ะ UA น่ะ สุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะ ผมน่ะนะ ตั้งแต่ตอนนั้นเอง ก็พยายามเหมือนกันนะ ก็แหมเป็นฮีโร่ไม่ได้ก็ไม่ได้ถึงกับตายนี่นะ เพราะตอนนี้ ผมเป็นคนที่ได้สิทธิ์ในการครอบครองทุกสรรพสิ่ง มันทำให้ผมรู้สึกได้เลยว่า เมื่อก่อนที่คิดจะเป็นฮีโร่น่ะมันน่าขำแค่ไหน
นี่แกเป็นใครกัน
หรอพูดอะไรนะคัดจัง นี่ผมเองไงเดกุ
ไม่ใช่ แกไม่ใช่เนิร์ดง่างนั่น เจ้านั่นนะถึงจะปวกเปียกขนาดไหนถึงมันจะกระจอกยังไง ก็เป็นไอเวรที่วิ่งตามความฝันของตัวเองมาโดยตลอด เป็นไอตัวน่ารำคาญที่ขวางหูขวางตาแบบนี้อยู่เสมอ ฉันน่ะรู้ดี ต่อให้แกไม่มีพลังอะไรแกก็มักจะออกตัวไปข้างหน้าเพื่อช่วยคนอื่นอยู่เสมอ เป็นไอ้งั่งที่ทำอะไรไม่ได้ที่กล้าหาญจนน่าหงุดหงิดเพราะแบบนั้นแหละ ไอ้คนที่พูดว่าฮีโร่เป็นเรื่องน่าขำ ไม่ใช่ไอ้เนื้อง่างนั่นหรอก
นายไม่เข้าใจหรอก ทั้งความอิจฉา ทั้งความเศร้า ที่ได้แต่มองความฝันที่เป็นไปไม่ได้ คนที่มีทุกอย่าง พร้อมตั้งแต่เกิดอย่างนาย คนที่มีทุกอย่างพร้อมตั้งแต่เกิด อย่างนายนะ คนที่มีอัตลักษณ์ตั้งแต่กำเนิดอย่างนายเนี่ยจะมาเข้าใจอะไรผม บทโหมโรงของโศกนาฏกรรมอันบิดเบือน คราวนี้ สังคมฮีโร่จะต้องเปลี่ยนแปลง เชิญหัวเราะร่าให้พอเถอะนะครับฮีโร่ เหตุผลในการมีชีวิต กับการเย้ยหยันของเหตุผล
แกน่ะ มีสิทธิ์ที่จะไปต่อ พิสูจน์มันซะ ให้โลกได้เห็นธาตุแท้ของพวกฮีโร่
การแย่งชิง
แก เอาคืนมา
บนความยุติธรรมอันชอบธรรม มิตรภาพ บนความคุ้มข้างเดียวกัน
เอาละ ไปทำลายล้างกันเถอะ
My Hero Academia My Villain Gang episode ที่0 ขอขอบคุณเพจ Demon Gem มณีทมิฬด้วยนะครับผม